สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พบกับครูเก่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง การหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ การหาค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของจำนวนใดๆนะครับ โดยให้พิจารณาตัวเลขในหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวเลขที่เราดูนะครับถ้าน้อยกว่าห้าให้เราปัดทิ้งกลายเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าตัวเลขที่เราดูนะครับมากกว่าหรือเท่ากับห้านะครับให้เราปัดตัวด้านหน้าขึ้นนะครับหรือใช้การทดเลขหนึ่งตัวด้านหน้าแล้วค่อยนำมารวมกันนะครับ ยังจำได้ไหมครับเราเรียนมาแล้วในเรื่องของการประมาณจำนวนเต็มสิบ ประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับวันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ มาดูตัวอย่างข้อแรกกันนะครับ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เมื่อกี้ครูเก่งบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าประมาณจำนวนเต็มพันเราต้องดูหลักร้อยนะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ตรงหลักร้อยก่อนนะครับไล่มาจากหลังนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยขีดเส้นใต้เลยนะครับคราวนี้นะครับมาดูตัวหลังสองตัวครับหลักหน่วยกับหลักสิบนี้นะครับเราขีดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ดึงลงมากลายเป็นเลขศูนย์เลยครับไม่ต้องสนใจมันนะครับถึงจะเป็นเลขอะไรก็ตามแต่นะครับ คราวนี้มาดูตรงที่เราขีดเส้นใต้นะครับ สี่ครับเห็นไหมครับมีค่าน้อยกว่าห้าเป็นยังไงครับให้เราขีดทิ้งครับแล้วก็กลายเป็นศูนย์ครับหนึ่งตัวด้านหน้าเราก็ดึงลงมาครับ ดังนั้นครับคำตอบค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คือ หนึ่งพัน นะครับข้อนี้ มาดูตัวอย่างข้อที่สองต่อนะครับ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สามพันแปดร้อยห้า นะครับ เมื่อกี้ครูเก่งบอกแล้วนะครับว่าประมาณเต็มพันเราต้องดูหลักร้อยดังนั้นขีดเส้นใต้ที่หลักร้อยก่อนครับ หลักหน่วยกับหลักสิบตรงนี้ครับขีดทิ้งไปเลยครับมันต้องสนใจนะครับให้กลายเป็นเลขศูนย์เลยนะครับดึงลงมาแบบนี้นะครับ สังเกตตัวที่เราขีดเมื่อกี้นะครับ เป็นเลขแปดครับหมายความว่าถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับห้าครับให้เราทดหนึ่งเห็นไหมครับตัวด้านหน้าครับให้เราทดหนึ่งไว้นะครับตัวที่เราดูนะครับที่ขีดเส้นใต้นะครับแล้วก็ขีดทิ้งครับให้กลายเป็นเลขศูนย์นะครับดึงลงมาแบบนี้ครับ สามกับหนึ่งครับตรงนี้เราต้องเอามาบวกรวมกันครับก็จะกลายเป็นเลขสี่ครับ ข้อนี้นะครับคำตอบก็จะได้นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สามพันแปดร้อยห้า คือ สี่พัน นั่นเองครับ มาดูตัวอย่างที่สามต่อเลยนะครับ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เมื่อกี้ครูเก่งก็บอกอีกแล้วนะครับว่าประมาณเต็มพันเราต้องดูหลักร้อยเราก็ขีดเส้นใต้ที่หลักร้อยก่อนนะครับ หลักหน่วยกับหลักสิบขีดทิ้งไปเลยครับแล้วก็ดึงลงมากลายเป็นเลขศูนย์เลยครับ ไม่ต้องสนใจนะครับว่าหลักหน่วยหลักสิบจะเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็ดึงลงมาให้กลายเป็นเลขศูนย์เลยนะครับ มาดูตรงที่เราขีดเส้นใต้นะครับ เลขสี่ครับมีค่าน้อยกว่าห้าใช่ไหมครับแล้วก็ขีดทิ้งครับดึงลงมากลายเป็นเลขศูนย์ครับ สามแล้วก็ดึงลงมานะครับก็ได้สาม หกแล้วก็ดึงลงมาครับก็ได้หก นะครับข้อนี้คำตอบก็จะได้นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ หกหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คือ หกหมื่นสามพัน มาดูตัวอย่างสี่อีกสักข้อนะครับ เมื่อกี้ตัวอย่างหนึ่ง สอง สามพอจะเข้าใจไหมครับ งั้นมาดูตัวอย่างสี่ต่อเลยนะครับ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสอง นะครับ ประมาณเต็มพันเราต้องดูหลักร้อยนะครับขีดเส้นใต้ก่อนตรงที่หลักร้อยนะครับส่วนหลักหน่วยกับหลักสิบตรงนี้ก็ขีดทิ้งไปเลยครับแล้วก็กลายเป็นเลขศูนย์ไว้เลยนะครับ ตัวที่เราขีดเส้นใต้ครับมีค่ามากกว่าห้าใช่ไหมครับให้เราทดหนึ่งตัวด้านหน้าครับตัวถัดไปนั่นเองครับ ตัวที่เราดูนะครับที่ขีดเส้นใต้แล้วก็ขีดทิ้งครับให้กลายเป็นศูนย์นะครับคราวนี้มาดูตัวด้านหน้าครับ ที่เราทดกับหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็จะได้เป็นเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ดึงลงมาส่วนเจ็ดตัวด้านหน้าครับไม่มีทดไม่มีอะไรครับแล้วก็ดึงลงมาครับ เห็นไหมครับดังนั้นข้อนี้ครับคำตอบก็จะได้นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสอง คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวอย่างนะครับพอจะเข้าใจไหมครับ เรามาสรุปบทเรียนกันหน่อยนะครับ เขาบอกว่าการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะครับของจำนวนใดๆก็ตามแต่นะครับให้เราพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยเท่านั้นนะครับหมายความว่าการประมาณค่าจำนวนเต็มพันเราดูแค่หลักร้อยนะครับเพื่อจะปัดขึ้นหรือปัดทิ้งนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราค่อยเจอคลิปใหม่อีกนะครับว่าจะมีเรื่องอะไรมาสอนต่อนะครับสวัสดีครับ